เรื่องราวสุดฮือฮาที่บูธมติชน คุณชัยธวัช ตุลาธนอดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลปรากฏตัวในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติพร้อมคว้าหนังสือเด็ดๆและกระเป๋าสุดเก๋สีส้ม อะไรคือเบื้องหลังการเลือกของเหล่านี้ มาติดตามกันค่ะ เมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในงาน Book Expo Thailand ครั้งที่ 30 ซึ่งจัดขึ้นภายใต้ธีม Melody of Books อ่านหรือยังฟังหรือเปล่า ระหว่างวันที่ 9 ถึง 19 ตุลาคมบูธสำนักพิมพ์มติชน บูธ J02 ได้รับความสนใจอย่างล้นหลาม บูธมติชนปีนี้มาพร้อมของพรีเมียมสุดพิเศษภายใต้ธีม Read to Rise อ่านพลีบาน เปรียบเสมือนการอ่านหนังสือคือการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดที่จะช่วยให้เราเติบโตและเบ่งบานในแบบของตัวเอง บรรยากาศที่บูธ J02 คึกคักเป็นพิเศษตลอดทั้งวัน และในช่วงเวลา 15 นาฬิกาคุณชัยธวัชได้แวะเวียนมาเลือกซื้อหนังสือด้วยตัวเอง โดยหนังสือที่ท่านเลือกมี2เล่มได้แก่ ประวัติศาสตร์การเมืองและหลักนิติธรรมแบบไทยๆแปลโดยธนพงษ์ลือขจรชัย Hermes the Global Sea Power ไทยในสมรภูมิมหาสมุทรโลก โดยปิติศรีแสงนามและจักรีชัยพินิจ คุณชัยธวัชได้กล่าวถึงความสำคัญของหนังสือทั้งสองเล่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือเกี่ยวกับหลักนิติธรรมแบบไทยๆที่มีความสำคัญต่อการปฏิรูปการเมืองและกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือหนังสือเล่มหลังที่เกี่ยวกับมุมมองของนักวิชาการไทยต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกและวิสัยทัศน์ของไทยในอนาคต ซึ่งคุณชัยธวัชให้ความสนใจเป็นพิเศษเพราะอยากอ่านมุมมองของคนไทยบ้าง หลังจากที่ส่วนใหญ่มักจะเห็นแต่บทความจากต่างชาติ หลังจากเลือกซื้อหนังสือแล้วคุณชัยธวัชยังได้นำใบเสร็จไปแลกกระเป๋าลายสุนัขสุดน่ารักฝีมือ pnk.ff หรือฟรอยด์พรณิกาสิงคณารักษ์ศิลปินชื่อดัง และนี่คือจุดที่หลายคนอาจสงสัยทำไมต้องเป็นกระเป๋าสีส้ม คำตอบจากคุณชัยธวัชคือ แน่นอนว่าสีส้มดีที่สุดปีหน้าก็อย่าลืมเลือกสีส้มด้วยนะครับคำพูดนี้ทำให้หลายคนอดคิดถึงประเด็นทางการเมืองไม่ได้เลยทีเดียว คุณชัยธวัชยังได้เชิญชวนให้ผู้ที่สนใจมาร่วมงานมหกรรมหนังสือเพื่อเลือกซื้อหนังสือดีๆและร่วมสนับสนุนสำนักพิมพ์มติชนซึ่งมีหนังสือหลากหลายประเภทให้เลือกสรรโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับสังคมและการเมือง คำถามชวนคิดคุณผู้อ่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหนังสือและกระเป๋าสีส้มของคุณชัยธวัชคุณคิดว่าการเลือกครั้งนี้มีความหมายอะไรแอบแฝงหรือไม่มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ อย่าลืมแวะไปเลือกชมหนังสือและรับของสมนาคุณที่บูธมติชน J02 ได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 19 ตุลาคม 2568 ณ ฮอลล์ 5 7 ชั้น LG ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะ